สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำ เมนูสุกี้นะคะ สูตรบ้านๆแบบทานกันนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็ตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่คนอร์ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเอ่อ เราก็แม่บ้านทันสมัยง่ายๆเลยนะคะ ใช้คนอร์ก้อนนะคะมาทำน้ำซุปนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำทานเองนะคะ นี่ก็จะใส่เกลือป่นนะคะ ใส่นิดหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วนี่นะคะเพื่อนๆ หมูนะคะเราก็หมักนะคะน้ำมันหอยนะคะซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายน้ำมันพืชฝาเหลืองนะคะแล้วก็พริกไทยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหมักไว้สักพักหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะนำเอามาทำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะใส่ไปนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ กับอันนี้นะคะเมย์ก็เพราะว่าหมูเราหมักนะคะมันก็จะนิ่มน่ารับประทานนะคะแครอทนะคะเพื่อนๆค่ะ เราทำให้น้ำซุปหวานนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเมย์ก็จะปิดฝาให้น้ำเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำกันต่อนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ พอประมาณก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำกินเองในครอบครัวนะคะก็ที่บ้าน แฟนเมย์ก็จะทานอาหารกันมื้อๆนั้นนะคะไม่ไม่ค่อยซ้ำกันนะคะเราก็จะทำทานร้อนๆกัน นี่นะคะ กุ้งกับปลาหมึกนะคะเพื่อนๆค่ะล้างทำทำเสร็จแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไป เพราะว่าของพวกนี้ก็จะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะช้อนฟอง ฟองนิดนึงนะคะ ก็น้ำซุปดูน่าทานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเติมผงปรุงรสไป หน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะใครชอบผงนัวผงชูรสหวานก็เมย์ก็ยังไม่ใส่นะคะเพราะว่าเมย์ ทำอันนี้ไว้แล้วนะคะ ในน้ำซุปนะคะเพื่อนๆค่ะหมักหมูเมย์จะใส่น้ำตาลทรายไปด้วยนะคะมันก็จะออกหวานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เมย์ก็จะทยอยใส่ผักนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ผักลงไป ก็ <laughs> ในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่นะคะมีผักบุ้งกับผักกาดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ใส่นะคะเพื่อนๆค่ะทำกินง่ายๆนะคะสไตล์บ้านๆจะ ไม่ต้องยุ่งยากมากมายนะคะ ก็รอเดือดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ อ่อนๆแล้วนะคะเมย์ก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวผักกับหมูจะ เละเปื่อยมากไปนะคะ นี่เมย์ก็อันนี้นะคะถ้าเราไม่แซ่บนะคะเราก็มีน้ำจิ้มของสุกี้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ซอยนี่นะคะกระเทียมนะคะขี้หนูแล้วก็มะนาวเผื่อใครชอบแซ่บก็มาปรุงเอานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะ ตีไข่ไก่ใส่ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทั้งหมูทั้งหมึกนะคะทั้งกุ้งทั้งไข่ไก่นะคะก็ได้วิตามินครบหมดทุกอย่างนะคะทั้งผัก <laughs> ผักด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะขอปิดฝาก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวมาชิมกันจ้า ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็นี่ เรามาชิมกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะสุกี้ <laughs> ของเมย์นะคะก็สูตรบ้านๆนะคะเราทำทานกันเองง่ายๆนะคะก็ ชิมรสนิดนึง อืมน้ำซุปอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้เองนะคะนี่ใส่ไปเลยนะคะต้นหอมตังโอนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะเมนูสุกี้สุกี้ของเมย์นะคะพอเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะ ทำสุกี้ทานกันนะคะตามภาษานะคะ บ้านๆนะคะเราก็มีน้ำจิ้มสุกี้อยู่แล้วนะคะแค่นี้เองนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเอเมย์กล่าวขอบคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ